อีคิวอย่าไปทับรอยเดิมสูงขึ้นมานี้เวลาอีคิวทำอย่างนี้อยู่งี้ใช่ไหมเส้นอีกเส้นหนึ่งก็ต้องสูอยู่สูงกว่าไอ้อันเดิม
นี่ นี่
อืมอย่างนี้เข้าใจไหมไม่งั้นมันจะหนาป่องอยู่ตรงนั้นแหละอืม
อืม
นี่ นี่นะคะ เห็นไหมเนี่ยเส้นอยู่งี้ใช่ไหมนี่ให้อยู่เหนือของมันอย่างนี้พันแล้วมาตรงข้ามแล้วก็อย่างนี้นี่
อืมอืมอืม
อ่าอย่างนี้ เห็นนะให้มันสูงหน่อยมันจะได้สวยๆนี่เธอต้องพยายามดึงอย่าให้ให้มันสมดุลกัน
อืม อืม
อืมอย่างนี้
ได้ไหมลูก
นี่
ยากไหม
ไม่ยากแต่ต้องมีระเบียบหน่อย
นี่ เก่งมาก
อืม
เขาเรียกคังด้งหรือตรุงใช่ไหม
อ๋อคังด้งถ้าอีสานกะเหรี่ยงก็คังด้งแต่ถ้าภาษาแบบสากลก็คือมันดารา
คังด้ง
อ๋อมันก็คือศิลปะรากฐานมันเหมือนกันนะนะพูดถึงมันเป็นศาสนาศิลปะทางศาสนา
อืม อืม อืม
ฮินดูคริสต์แล้วก็เอาไปใช้กันหมดแหละส่วนมากนี่มันเป็นสากลหมด มีหมดอีสานก็มีใช่ไหมตุง
ตุง
ถ้าตุงก็เหนือถ้าทุงใช่ไหมอีสานก็ทุง
อืมอืม
อืมนี่อย่างนี้เข้าใจไหมแล้วก็มัดข้างหลังเอากรรไกรมาให้คุณอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็มัดมัดให้แน่นๆนะลูกมันจะหลุดไม่งั้นมันหลุดตัดได้ได้หกหกเหลี่ยม
อืม
เดี๋ยว
อ่าได้แล้วได้เสมอกันแล้วก็หยุดลูกอ่ามา
เดี๋ยวคุณครูขออนุญาตทุกคนถ่ายดูสิ ข้างใน
อืม
เห็นไหมคะ
อืม
เขาจะพันได้เห็นไหม ต้องมีสติมีสมาธิไม่งั้นมันจะเป็นปูดปูด
มีสมาธิ ปูดปูดอ่านั่นแหละเริ่มได้แล้วจังหวะเริ่มได้
อืมมันจะเป็นปูดปูด
อ่าทีนี้เธอก็มัด
มัดเก็บที่มันนะ
เอามัดให้ดีอย่าให้จุนวายเดี๋ยวก็เริ่มสีใหม่คราวนี้มันก็เหมือนเดิมทำเหมือนเดิมเลย
อืม เห็นไหมคะมันมันจะ มันจะไปปีนอ่า
อันนี้ตามเข็มนาฬิกาอันนี้อันนี้ใช่ไหมต่อมาก็อันนี้ใช่ไหม
มันจะไปปีน
ตัดกล่องใช่ไหมครับ
อืมมันต้องเรียงเรียงค่อยๆกด
ตัดก่อน มัดก่อนมัดแน่นๆก่อนดิลูก
มัดไม่ได้แล้ว
มัดก่อนสิมันมาตัดตัดกันไม่ได้มัดแล้วยัง
อ๋อของคนนี้สวยมากเลย
มัดแล้วยัง
สีจะแหลม
ไหนล่ะมัดหรือยังแล้วนั่นนั่นไหนเชือกมันอันเดิมอยู่
ชอบไหม
ครับครับ
ไหนอ่ะ
นี่ทำแล้วได้อะไรบ้าง
ก็ต้องกลับไปอันเดิมที่สิไม่ใช่อันนี้
ได้ความรู้ครับ
ได้ความรู้ได้อะไรอีก
มันเชือกมันอยู่ตรงไหนอ่ะ
ได้สมาธิครับ
เชือกเดิมมันอ่ะ
เออสุดยอดเลย สมาธิแล้วเป็นไงบ้างคะ
ไหนอ่ะหมอนเอ้ยไหนเชือกเดิมเริ่มต้นมาจากตรงไหนอ่ะ
สงบนิ่งดีไหม นิ่งดีเนาะ จะใช้สีอะไรบ้างคะ
ใช้สีน้ำเงินแดงแล้วก็
เออเชือกเริ่มต้นอยู่ไหนอ่ะ
ชมพูฟ้าครับ
อ่า
ไม่ได้มันต้องเก็บไว้รวมไม่ได้มันไม่มีเชือกที่จะผูกต่อไม่
โอเคเดี๋ยวรอตอนสำเร็จนะ
ครับ
สุดยอดเลย
อืมไม่ต้องแก้หรอก
นี่แล้วเรามาดูคนนี้นะคะ
ไหนอยู่นี่ไหนนี่นี่นี่อยู่นี่
ทุกคนค่ะ นี่ไหนเดือดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อก้าวครับ
ชื่อก้าวครับนายก้าวจะทำเป็นสีอะไรบ้างลูก
สีเขียวแล้วก็สีฟ้าแล้วก็สีฟ้าอ่อนครับ
อืมโอ้โหอ่ะต่อนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าของกล้าเขาจะจบแล้วเป็นสีอะไรอ่า นี่อันนี้ขึ้นสีสองแล้วสวยมากเลย
ก่อนอันนี้ยังไม่ได้เลยเอาทีนี้จะเอาอีกสีหนึ่งมาเอาสีไล่มาทีนี้ประมาณอีกสามสีที่มันไล่ๆกันอ่ะสวยอย่างเงี้ยสวย
ต้องไกลตัด สีอะไรครับ
อืม
สมมติจะเหลืองอ่อนแล้วก็มาส้มแล้วก็มาแดงอะไรประมาณอ่ะ
มันต้องตัดใช่ไหมคะ หลักการใช้สีมันถึงจะสวย
ก็ไล่สีอย่างเงี้ยสวยกันถ้าไม่
อืม
ส้มได้ไหมครับ
สีมัน อ่ะนี่หลายๆสี
เหลืองก่อน
อ้าวจะเอาเหลืองก่อนก็มาเหลืองอืม
ครับ
ครูครับ
โอ้ยัง
เดี๋ยวคุณเลยไหมนี่
ครูครับพอยังครับ
มาพี่เหลืองมา
อ่า
อืม
ผ่านไปอีกมัดให้ดีที่มัดที่ลูกมัด
อืม ดึงแน่นๆลูก
อืมให้แน่น
ให้แน่น
ๆอ้าวของเก่ามันเดี๋ยวต้อง
ๆนี่เหลืองมาแล้วโอ
อ่านี่แหละต้องตัดสีตัดกันแล้วก็ไล่นะเหลืองแล้วก็มาส้มมาอะไรอย่างนี้อ้าวเดี๋ยวกูตัดเลมมานี่หน่อยให้เธอหน่อย
้
อ่านมาดู
อืม อ้าวเหลืองนะ เมื่อกี้เราเริ่มต้นอันนี้ใช่ไหมอันแรกเราก็ต้องเริ่มอันนี้อันแรกเข้าใจยังคะ
อืม
ทำเหมือนเดิมทุกประการเลยไล่ไปสี ส่งก็ไม่ส่งให้ครู <laughs> หยิบหยิบผ้าหยิบมันอยู่แหละอ่าเหมือนเดิมทำยังไง มัดอ่ามัดหนึ่งรอบข้างบนก่อนใช่ไหมอ่าไม่ไม่ต้องหนึ่งรอบข้างหน้าถ้าสองรอบมันหนาไป
อืมเดี๋ยวขอจบก่อนพอดีเขามีตัด
อ่าแล้วก็ปึ๊บ
ตัดไม้นะคะ โอเคนะคะ
อืม
บ๊ายบาย
นี่เข้าใจยัง อ่าแล้วก็มัดเนี้ยเหมือนเมื่อกี้นี่เลย
สวยงาม
นี่อย่าลืมอันนี้เหลือไว้นะ